สวัสดีนะนะที่ชอบตกกุ้งทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีตะกั่วที่ใช้สำหรับตกกุ้งมานำเสนอนะครับ ตะกั่วนี้จะเป็นตะกั่วหนีบนะครับ ก็วิธีการใช้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็เราก็มีครีมตัวโตๆสักตัวนะครับ ปากที่มันเป็นแบบนี้มันจะหนีบง่ายนะครับ เราก็กดไปก่อน กดให้ ไอ้ปากตะกั่วมันเล็กลงหน่อย แล้วเราก็หยิบเบ็ดมาวางได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ เลือกที่จะเอาปากของตะกั่วเนี่ยเอาไว้ด้านหลังของตัวเบ็ดนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้หนีบง่ายนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อึ๊บเนี่ยครับสะดวกมากเลยนะครับ สะดวกกว่าใช้ฟิวพันมากนะครับ เราก็หนีบได้เลย ส่วน นี่นะครับเสร็จแล้วแป๊บเดียว ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ใช้เบ็ดตกกุ้งที่ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ผมก็จะมาแต่งหน้าหน่อย โดยที่ว่าเราก็บีบท้องเบ็ดให้ปากมันอ้าออกนิดนึง ก็ส่วนตัวเบ็ดก็เลือกได้ตาม เบอร์ตามความชอบเลยนะครับ ยี่ห้อก็แล้วแต่ใครจะสะดวกอันไหนเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปยกให้ดูนะครับว่าใช้ตะกั่วแบบเนี้ยมันยกกุ้งแม่นหรือไม่แม่น ก่อนอื่นนะครับ ตะกั่วเนี้ยผมมีอยู่สี่เบอร์นะครับ ก็มี สองจุดห้า มี สามจุดห้า สี่จุดห้า ห้าจุดห้า ก็เลือกได้ตามความต้องการของตัวเองเลยครับ บางคนชอบหนักชอบเบาก็เลือกได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปยกกุ้งให้ดูว่าใช้ตะกั่วแบบเนี้ย จะยกกุ้งดีไม่ดี โอเคครับ ไปดูกันครับ นี่นะครับวิธีการเกี่ยวลูกกุ้งของผมนะครับด้วย ตะกั่วหนีบนะครับ คันนี้น่าจะกินนะครับ เดี๋ยวลอง ลองยกดูเห็นมันดึบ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 ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองยกลุ้นดูก่อนนะครับ นี่ปากกวนแล้วเนี่ย เราต้อง โศกหาตัวก่อนนะครับ ยกเลยนะครับ อยู่นะครับตัวนี้ นะต้องค่อยๆยกโศกหาตัวก่อนนะครับ แต่ตัวไม่ค่อยโตนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บดิ้นใหญ่เลยใส่จะพันอันนี้ อึ๊บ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  ไซส์นางๆนะครับ กึ๊บ นี่ ประมาณสักตัวนี้สองตัวขีดแก่ๆนะครับ นี่นะครับดูนะครับ กินเข้าเต็มปากเลยนะ อึ๊บ นี่ครับดูตะกั่วนะ ยกแม่นนะครับ กุ้งจับแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นดูนะครับ เขากินเงียบมากเลยนะครับ ตัวเขาไม่ค่อยใหญ่นะครับ อยู่แล้วครับกึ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 บ ต้องใช้ กระตุกหน่อยบางทียกนิ่มๆไม่ค่อยโดนนะครับ อึ๊บ นี่ตัวเขาไม่ค่อยออกกุ้งไข่นะครับ ถึงว่าเขากินกระดุกกระดิกกระดุกเดี๋ยวปล่อยเขาไปนะครับ อึ๊บปล่อยให้ไป ปล่อยลูกปล่อยหลานกันนะครับ กุ้งตกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ใครตกได้กุ้งไข่ก็ช่วยกันปล่อยก็ดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพอเราปล่อยมันไปนะครับ ตัวนี้กุ้งจับแล้วนะครับเดี๋ยวลองยกดูนะครับ อยู่นะครับ เจาะเจาะเจาะแล้ว อึ๊บอึ๊บตัวนี้ตัวสวยเหมือนกันนะครับ รุดๆครับ อึ๊บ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 สู้ใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห กุ้งตัวนี้สวยนะครับ ไซส์ดีอึ๊บ เดี๋ยวให้มาดูชัดๆนะครับ นี่ไงกล้ามด้วย ตัวนี้ต้องมีน่าจะสองขีดได้นะครับ อึ๊บอึ๊บจับเรียบร้อย นะครับตัวยังสวยนะครับ วันนี้น้ำมันสวยนะครับกุ้งมันจับดี นี่นะครับดูนะครับนี่ครับตะกั่วนะครับเนี่ย อึ๊บ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวใหม่นะครับนี่ตีไปยังไม่ครบเลยนะครับเพิ่งจะตีไปสามคันเอง ดูนะครับโอ้โห ตัวสวยนะครับกุ้งตัวเบลเลอร์เลย ไปเดี๋ยวไปดูตัวใหม่ จับอีกแล้วนะครับกุ้งดูนะครับดูดูปลายดูปลายดูปลายกดเลยนะ แล้วค่อยๆยกนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ แต่ค่อยๆค่อยๆปลาเลาะมันนะครับ กุ้งมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับกินยกยาก ปึ๊กอ้าวอยู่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  ดิ้นดิ้นดิ้นดึบดึบ ดิ้นใหญ่เลยนะครับ อึ๊บ กุ้งประมาณนางๆครับขีดขีดเกือบเกือบขีดนะครับ ดูนะครับอึ๊บนี่ตัวสักขีดหนึ่งได้ครับดูนะครับเข้าเต็มปากเลยนะครับ นี่เข้าเต็มปากอึ๊บ โอเคเดี๋ยวดูตัวใหม่นะครับ นี่นะครับเราไม่ต้องเกี่ยวเหยื่อนะครับเหยื่อยังเหลือเดี๋ยวย่อนเลย เจองานผิดคิวเข้านะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงผิดคิวผิดคิวผิดคิว ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ <laughs> วิ่งไม่หยุดเลย โอ้โหเป็นไงหมดลอกเขามั้ง ไม่เคยเอาได้นะครับตัวนี้ วิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ สอดตออยู่แล้ว เป็นไงครับ ไม่ยอมด้วยไม่รู้ปลาอะไร <laughs> เดี๋ยวล้าหน่อยเดี๋ยวบดลอกเสียสาย หมดลอกแน่ดูมันไปหมดลอกแน่ ทุกทีจะหลุดไปแล้วนะครับ รอบนี้ยังไม่หลุด แต่รู้สึกมันรอด อยากดูตัวเหมือนกันไม่รู้ปลาอะไร กินมาหลายทีมากแล้วไม่เคยไม่เคยได้เห็นตัวเลย ไปแล้วครับ ดู ไปกันยาวๆ โดนบ่อยครับตัวนี้ แต่ไม่เคยได้เอากลับมาได้ได้ตัวสักที ดูดิ วิ่งไปคุ้มวิ่งไปไกลลิฟต์เลยขนาดกอขนาดนี้ยังเก็บสายไม่หมดเลย โอ้โห อ๋อ สุดท้ายขาดครับ สุดท้ายสายขาด ผมใช้ผมใช้เป็นสาย พี อี นะครับ พี อี ศูนย์จุดหก รอบนี้เล่นนานหน่อย นี่รถขาดเลย กุ้งจับแล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่ายกโดนไม่โดน ยกกุ้งนี่ต้องใช้สมาธินะครับ กุ้งปีนี้เคี้ยวมาก จับเหยื่อแล้วไม่ค่อยเคี้ยว อยู่นะครับ อยู่แล้ว อยู่แล้ว ตัวนี้ดูสวยนะนะครับ โอ้โห ติดต่อเลย เดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะครับ วันนี้ได้หกเจ็ดตัวนะครับ มาตกประมาณสักสองชั่วโมงได้ วันนี้กุ้งกินหลายตัว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ งวดหน้า